สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เช้านี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียน ทุเรียนขี้เถ้าถ่านนะครับเพื่อนๆ <laughs> ทุเรียนที่ผมได้แก้ไขเกี่ยวกับรากเปื่อยรากดำต้นนี้แหละนะครับ เกี่ยวกับการใช้ขี้เถ้าถ่านที่บริเวณโคนต้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของกิ่งนะครับ กิ่งพันธุ์กิ่ง ที่เขายื่นออกมาเนี่ยนะครับ วันนี้มาติดตามดูกันนะครับ หลังจากที่แก้ไขมา นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ยอด ใบอ่อนเต็มเลยนะครับ ใบแก่ก็เริ่มสลัดไปนะครับ เพราะว่าทุเรียนต้นนี้เนี่ยเพราะว่าใบเขาจะน้อยนะครับ ใบน้อยนะครับ ต่อมาผมก็มาตัดกิ่งตรงนั้นนะครับเนี่ยตัดกิ่งด้านฝั่งซ้ายเนี่ย เพราะว่ากิ่งตรงนี้มันพุ่งนะครับ กิ่งข้างล่างมันพุ่งเหมือนจะแข่งกิ่งประธานนะครับเนี่ยกิ่งประธานข้างบนนะครับ แรกๆก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะคอยดูมาเรื่อยๆว่า กิ่งประธานเนี่ยเขาจะโตไหมนะครับ จะโตขึ้นไหม พอเลี้ยงมาเนี่ยพอ แก้ไขอะไรต่างๆเกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับรากเปื่อยรากดำนะครับ มีใบกุดด้วยนะยอดกุดนะครับ ยอดกุดก็น่าจะสาเหตุก็น่าจะเกี่ยวกับเชื้อราเข้าระบบทางรากนะครับ ผมก็แก้ไขไปนะครับเนี่ย นี่ครับยอดประธานเนี่ยโตแล้วนะครับเพื่อน นี่ครับ ใบนี้ก็ใบแก่ยังไม่หล่นนะครับ มันก็จะมีใบแก่ที่ยังไม่สลัดทิ้งไป นี่ครับเพื่อนๆนี่ ยอดประธานรู้สึกว่าจะโตขึ้นเยอะนะครับเนี่ยถอดยอดยาวนะครับ ยาว ผมดูแล้วว่ามันไปได้นะครับไปได้ ก็เลย จะเลือกเป็น เอากิ่งประธานกิ่งนี้เลย ถ้ากิ่งประธานนะครับ ถ้ากิ่งประธานเขาไม่โตนะครับเพื่อนถ้าเหมือนลักษณะมันจะรีบอะไรเงี้ยผมก็จะตัดเลยก็จะเลือกเอากิ่งที่ว่าเป็นรองน่ะอย่างกิ่งเนี้ยสมมุติเนี่ยนะครับกิ่งนี้มันโตนะครับเนี่ยโต แล้วก็ดูเหมือนว่าจะแข่งกิ่งประธานเนี่ยนะครับ ก็สามารถตัดกิ่งประธานออกได้นะครับ ถ้าเขาเล็กนะครับ ถ้าเหมือนจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยตัดออกนะครับ ตัดตรงนั้นอ่ะตัดตรงเนี้ยนะครับ ตัดออกเอากิ่งนี้แทนอย่างนี้นะครับ เอากิ่งนี้แทน แต่วันนี้กิ่งประธานเนี่ยดูเหมือนว่า จะขึ้นนะครับจะขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆใบทุเรียนนะครับ ใบทุเรียนเนี่ยพอโตขึ้นมาสักพักหนึ่งนะ บางคนบางท่านก็อาจจะ เนี่ยอาจจะสงสัยนะครับ อาจจะวิตกนะครับว่าใบทุเรียนเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ยมันจะมีขาวๆข้างในนะครับ เพื่อนๆนี่ขาวๆอย่างนี้นะครับนี่เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ตัวนี้นะครับมัน ถ้าคิดว่ามันขาดธาตุอะไรบางอย่างไปเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนนะครับ แต่ ถ้าใบเขาแก่ขึ้นมาสักระยะนี่เขาจะหายไปเองนะครับ เขาจะเขียวเขียวขึ้นมา ตราบใดที่เรายังให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรตามปกติเนี่ยใบพวกนี้นะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ครับบางคนก็อาจจะว่าขาดธาตุรองธาตุเสริมอะไรนะครับ มันอาจจะมีส่วนนิดนึงนะครับ แต่พอแก่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ เขียวของเขาเองนะครับ เขียวขึ้นมา นี่ครับเพื่อนวันนี้ก็มาดูตรงนี้ วันนี้จะดูตรงนี้ด้วยนะครับว่า กิ่งตรงนี้อีกแล้วนะครับ มันจะแข่งกิ่งประธานนะครับเพื่อนกิ่งที่ผม ให้ดูเนี่ยกิ่งใหญ่เลยนะครับเนี่ยยอดใหญ่ วันนี้จะตัดออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ตัดออกเพื่อให้กิ่งนี้มานะครับเนี่ยกิ่งนี้ออกด้านข้าง แล้วก็เป็นการจัดทรงพุ่มไปในตัว ยังไงกิ่งประธานก็ต้องโต ผมจะตัดออกนะครับ วันนี้พกกรรไกรมาเนี่ยครับ มาเพื่อตัดกิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับนี่ตัดเลยนะครับเพื่อนนี่ตัดออกนะครับ นี่ตัดออกเลยตัวนี้ก็ตัดออกนะครับ นี่ตัดออกไปเนี่ยนี่ครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนนี่นะ นี่ครับ เพราะว่ากิ่งนั้น มันจะดึงลำต้นไปฝั่งโน้นนะครับ มันจะดึงไปนะครับ มันจะไม่มาทางนี้เนี่ยเอากิ่งนี้มานะครับเนี่ย เป็นการจัดทรงพุ่มไปในตัวเนี่ยเดี๋ยวกิ่งนี้ก็ออกมานะครับออกมาเลย แล้วกิ่งนี้ก็จะได้โตดีนะครับ เพราะว่ากิ่งที่ผมตัดออกไปเนี่ยมันแข็งขึ้นมาเนี่ยมันดันกิ่งนี้นะครับ ตัดออกนะครับ เนี่ย ผมก็พยายามจัดทรงพุ่มให้เขานะครับ นี่กิ่งกระเทย <laughs> นี่ครับเพื่อนวันนี้ก็มาติดตามดูกันนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนขี้เถ้าถ่าน ดูโคนต้นนิดนึงนะครับ ดูโคนต้นที่ผมได้แก้ไขไปนะครับ นี่ครับ นี่ ยังเห็นถ่านอยู่นะครับเนี่ยถ่านก็กระจายอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้หายแล้วนะครับ ตรงนี้หายแล้วนะครับ เกี่ยวกับรากเปื่อยรากดำ ตอนนี้ระบบรากดีขึ้นมาก็ถอดยอดนะครับเพื่อนนี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้มาติดตามดูกันครับทุเรียนต้นนี้ ทุเรียนขี้เถ้าถ่านนะครับ <laughs> ใช้ กำจัดเชื้อรานะครับเพื่อน อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ก็เป็นการทำแบบ โบราณโบราณนะครับ ผมก็ทำมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ